ขอเจริญพรแด่บรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาและ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชา มีการทำบุญ ตักบาตร ถวายภัตตาหาร และมีการทำวัดสวดมนต์ฟังเทศน์ ภาคค่ำก็มีการทำวัดสวดมนต์เย็น มีการปฏิบัติธรรมฟังพระธรรมเทศนาเนื่องในวัน อาสาฬหบูชา มีเวียนเทียน สำหรับในวันนี้ ก็เป็นวัน สำคัญอีกวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์ ทุกวัดทุกพระอารามทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็มีการเทศกาลเข้าพรรษา ตามที่เราท่านทั้งหลาย ได้ทราบและได้ถือปฏิบัติกันมา ส่วนบรรดาญาติโยมนั้น ก็ได้มีโอกาสที่จะได้มารักษาศีลอุโบสถรักษาศีลปฏิบัติธรรม ก่อนหน้านี้นั้นเราก็ทำกันมาตามลำดับ เป็นประจำกันอยู่แล้ว บางท่านก็ทำกิจกรรมมาวัดทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมฟังธรรม บางท่านก็ไม่สะดวกในการที่จะเดินทางมาวัดก็น้อมใจทำวัดสวดมนต์เจริญจิตภาวนาที่บ้าน แต่เมื่อวานนี้โยมที่มารักษาศีลอุโบสถ ที่ได้ พักแรมอยู่ที่วัดป่าประดู่ วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เมื่อเช้ามืดนี้ สัญญาณระฆังก็ดังขึ้นเวลา 4:30 น.เวลา 5:00 ก็ได้ทำวัด พร้อมกับพระสงฆ์ โยมที่รักษาศีลอุโบสถเมื่อคืนนี้16 คนด้วยกันในลำดับต่อไป ท่านพระปลัดธงชัย จะได้ดำเนินการไปตามลำดับวันนี้
ขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากร เจ้าอาวาสวัดป่าประดู่พระอารามหลวงรูปที่ 9 เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง และเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดระยองแห่งที่ 1 พร้อมทั้งพระเถรานุเถระ และจอเจริญพรไปยังญาติโยมสาธุชน ที่ได้มาร่วมกัน ในโอกาสการทำทานเข้าสู่ช่วงเข้าพรรษา 3 เดือน เจริญพรประธานฝ่ายฆราวาสในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่โต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรพีเพชรรัตน์พระพุทธยันตี 2,600 ปี ในโอกาสนี้ ขอเจริญพรคุณโยมแม่ใหม่ปรึกษาชาติ ปีนี้ก็อายุเข้าเลข 9 แล้วนะโยมนะย่างเข้า 91 ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ยังแข็งแรงอยู่เลยเห็นไหมโยม 91 แล้ว โอกาสนี้ก็ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านได้น้อมประนมมือส่งใจยังพระพุทธรพีเพชรรัตน์โดยพร้อมเพรียงกัน เจริญพรได้น้อมไหว้พร้อมกันน้อมไหว้ ขออนุโมทนากับคุณโยมแม่ใหม่ปรึกษาชาติไว้ณโอกาสนี้ ในลำดับต่อไปขอเจริญพรคุณโยมทุกท่าน ได้ยืนขึ้นโดยพร้อมเพรียงกัน และในลำดับนี้ขอเจริญพรคุณโยมด็อกเตอร์สมเกียรติคงสวัสดิ์เลขานุการประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ได้ถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขอเจริญพร เตรียมพร้อม ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ ขออนุโมทนากับคุณโยมดร.สมเกียรติคงสวัสดิ์เลขานุการประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินไว้ณโอกาสนี้เจริญพรทุกท่าน ได้นั่งตามเดิม ในลำดับต่อไปพุทธศาสนิกชนจะได้พร้อมน้อมประนมมือส่งใจยังโต๊ะหมู่บูชา พระพุทธรพีเพชรรัตน์เพื่อ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลรับศีลไปตามลำดับ
ครับขอเชิญทุกๆท่านตั้งใจนะครับไหว้พระ บูชาพระและรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจ
อังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต
ในลำดับจากนี้ไป ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่าน ได้เข้าสู่ในพิธีการถวายเทียนพรรษาสามัคคีคู่หน้านี้นะโยมเนาะในศาลาการประเรียนแห่งนี้ ในลำดับโอกาสนี้เจริญพรคุณโยมทุกท่านได้ตั้งนะโมสามจบสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะโยมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เพื่อให้กล่าวได้ชัดเจนอาตมาจะขอแบ่งวรรคคำเพิ่มเติมนะ โอกาสนี้ได้ตั้งใจส่งใจยังคู่เทียนข้างหน้า ยัคเคพันเต สังโฆปฏิชานาตุ มะยังพันเต เอตัง สามะคีปะทีปะยุคัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสสมิง ธัมมสารายัง นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อะยัง วัสสิกะทานัสสะ อานิสังโส อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เทียนพรรษาสามัคคี คู่นี้ ไว้ณ ศาลาการประเรียนแห่งนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายทาน การเข้าพรรษานี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
และขุอเจริญพรคุณโยมชรินดวงเกตและครอบครัวเป็นผู้แทนของพุทธศาสนิกชนในการถวายเทียนพรรษาเล่มแรก เจริญพรได้ประจำทางด้านหน้าเทียน และขอเจริญพรคุณโยมไวยาวัจกรวัดป่าประดู่พระอารามหลวงคุณโยมสมพรเกตงาม ได้เป็นผู้แทนถวายเทียนพรรษาอีกเล่มหนึ่ง เจริญพรได้ประจำทางด้านหน้า โอกาสนี้กระผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากร เจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงรูปที่ 9 เจ้าคณะอำเภอเมืองระยอง และเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดระยองแห่งที่ 1ได้มีเมตตารับประเคนเทียนพรรษาสามัคคีเล่มแรกและขอกราบอาราธนาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าประดู่ทั้งสองรูป วัดป่าประดู่พระอารามหลวงทั้งสองรูปได้เมตตารับประเคนเทียนพรรษาสามัคคีร่วมกันอีกเล่มหนึ่ง ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ เจริญพรคุณโยมได้พร้อมน้อมประนมมือพร้อมกัน ขออนุญาตบันทึกภาพสักครู่หนึ่ง เราจะกล่าวคำว่าอนุโมทนาสาธุนะโยมนะพร้อมกัน อนุโมทนาสาธุ ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรปัญญากรและผู้ช่วยเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวงทั้งสองรูปไว้ณโอกาสนี้ครับในลำดับต่อไปจะได้ประกอบพิธีในการ จุด เทียนพรรษา ที่เราท่านทั้งหลายได้น้อมถวายด้วยความสามัคคีธรรม ในโอกาสที่ ทางคุณโยมผู้แทน ได้ประกอบพิธีในการจุดเทียนพรรษาสามัคคีพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เจริญชัยมงคลคาถาเป็นลำดับไป ในโอกาสนี้ขอเจริญพรผู้แทนในการจุดเทียนพรรษาสามัคคี ก็ขอเจริญพร เป็นคู่คู่นิยมนะ ในลำดับแรกขอเจริญพรคุณโยมอาทิตย์สมนึกและคุณโยมลิต้าสมนึก นักรังสีการแพทย์ชำนาญการพิเศษหัวหน้างานรังสี วินิจฉัยโรงพยาบาลระยองได้ประจำอย่างเล่มที่หนึ่งขอเจริญพร และขอเจริญพรคุณโยมพันเอกนนทพัฒน์คำนนท์พร้อมทั้งคุณโยม พัฒนันคำนนท์ได้ประจำอย่างเล่มที่สองขอเจริญพร
ขึ้นไปทางนู้นไปที่เทียนไปจุดเทียนกันนะ
โยมผู้แทนทั้งสองครอบครัวจะได้จุดเทียน พรรษา สามัคคีณ โอกาสนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะอิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญญลิกลณีโยอนุตตรังปุญ เกตังโลกัสส ติ พาหุงสหัสสมภินิมิตสา วุธันตังกรีเมฆลังอุทิตาโค ลสเสนมาลัง ติธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเต ชะสาภวตุเต ชยมังคลานิมาลาติเลกมปิโย จิตาสัมปรันติงโค ลัมปนาลวะกัมมากัมมทังกยาคังกันติสุทัลเวทินาจิตวามุนินโท ตันเต ภวตุเต ชยมังคลานิ ลากิริงกจวลังอติมาตปุตังทาวังกิจังกัมมัสเน วสุ รุนันตังเมตตังบุเสกเวทินาจิตวามุนินโท ตันเต ภวันตุเต ชยมังคลานิอุคิตาคากัมมติหา จตุตารุณัน
ตังกาวัน
ติโยชนะปะทังปุริมาลวันตังอินเทียปิสังกตมโน
นวา
มุนินโท ตันเต ชะสาภวตุเต ชยมังคลานิตวานกาตมุตรังอิวะคาปินิยาจินจายตุ
ทวจนัง
จนกายมัจเจสันเตนะโสมวิจินาจิตวามุนิน
โต ตัน
เต ชะสาภวตุเต ชยาโม เลสักยา
นัง
นันทิวัตโน เอวังทวังวิจโย อิจยาสุจยมังคะเลอปลาจิตปัลลังเก สีเสปทวิโป
วะเล
อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ปโม ทติสุนา
ตัง
สุมังคลังสุปปาตังสุโห ติตังสุขันโน สุมโห โต จะสุเย
ตังพระม
เนสุปทา ทินังกายกรรมังวาจากินังมโน กรรมังปณิทิเต ปทางกินาปทาง
กินา
นิกตวานลปันตาเทปทางคิเนภวตุสัพพมัง
รา
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธโสติภวัน
ตุเต
ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส
ติ ภ วันตุเต
สาธุสาธุอนุโมทามิ ในลำดับต่อไปจะได้ประกอบพิธีในการถวาย ข้าพระพุทธเจ้าจะพร้อมกันในการบูชาพระพุทธเจ้าแล้วกล่าวคำถวาย เจริญพรได้น้อมประนมมือณโอกาสนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวคำถวาย อิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ น้อมถวาย ส่งใจยังภาพพระสงฆ์ทั้งนั้น อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิจา สามคี วัสสิกะสาติกานิ สังฆทานานิจา ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิจา สามัคคี วสิกะสาติกานิจา สังฆทานานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจา ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ อัฏฐายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ผ้าอาบน้ำฝนสามัคคี และสังฆทานทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร ผ้าอาบน้ำฝนสามัคคี และสังฆทานทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเกื้อกูล แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ